เอาละ มินิ เอ้ยอะไรวะ minigame เอ้ย epic minigame นะฮะ เราต้องแข่งกัน นี่อะไรเนี่ย ยา ตีแน่ ตุ้ม เฮ้ยลบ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  เอื้อ เฮ้ยเกินใหม่เกินใหม่เกินใหม่มามาอ๋อโอเค
เราไม่มีดาบ จีจี้เฝ้าระเบิดนะจีจี้เฝ้าระเบิด
เอา เฝ้าเฝ้าเฝ้าแย่งแย่ง ไปเออฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่าเลยฆ่าเลยโอ้
เอาเราตาย
โอ้
อะไรก็ไม่รู้เรื่องกูถามว่ามันกลับมาเอาคอมแล้วก็หันไปเอาเสื้อผ้าแล้วใช่ไหม มันเอาเสื้อผ้าไปด้วยใช่ไหม ไม่รู้ จะไปรู้ไหม มันเอาคอมแล้วใช่ไหม
เออเอาเลยเอาเลยเอายื้อต่อดิเออ เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอยู่ไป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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ใจมันแย่งเออเออเออ ลบลบ เย้ แพ้เอ้ยทำไมเรากลายเป็นนูบอ่ะ
อ้าว
อุ๊ฟ แล้วอยู่เรากลายเป็นนูบอ่ะ
ยังไม่เราโซน
หาละ
ไปยึดระเบิดฝั่งตรงข้าม
missile command เฮ้ยอันนี้อันนี้เล่นเป็นอันนี้เล่นเป็น แค่แค่หลบ
มาครับมิสไซล์เหรอเล่นยังไงอ่ะ เออพี่ได้เลย
เอาละเราต้องเราต้องหลบห้ามชนแต่ขับบังคับยังไงใช้เมาส์เหรอ
ทำไงอ่ะ
น่าจะใช้เมาส์บังคับ อ๋อนี่อ๋อใช้เดินเดินบังคับเดินบังคับเอา ก่อนที่ ก่อนที่ไอของเราเนี่ยมันจะน้ำมันจะหมดเราต้องไปให้ถึงเส้นชัย ไปถึงเส้นชัยให้ได้ก่อนน้ำมันหมด
เอ้าเราตาย
เฮ้ยชึบอืมลงล่าง
เราได้เลย
เฮ้ยอันนี้ละกัน โหน้ำมันจะหมดแล้วอะ เส้นชัยอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย เฮ้ยเห็นเส้นชัยแล้วเห็นเส้นชัยแล้ว เฮ้ยชุบ
เห็นแล้วเหมือนกัน
เออเราจะถึงแล้วด่านสุดท้ายถึงแล้ว เย้ เจ้าแมวแกเป็นกำลังใจที่ดีมาก แมวน้อย แมวอ้วน
เราไม่ได้
so not happy
ฆ่า
อยากพิมพ์คำนี้มากเลยอะ แต่ไม่กล้าพิมพ์อะ
ไม่เธอฆ่าฉัน
เฮ้ยเลเซอร์ อันนี้มีคนบังคับอีกแล้ว เป็นเราเถอะ เราเถอะนะ เราไม่ก็ใครก็ได้เถอะ ที่ไม่ใช่โอโซกับโอกิอะที่ไม่ใช่โอโซกับโอกิเธอ please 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 นะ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 อุ้ยใครอะใครอะใคร ไม่นะ ใคร
ออโต้เหรอ
โอโซ ไม่นะไม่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  กระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบ เฮ้ยจะไป โอเครอดรอดรอดอยู่รอดอยู่ เฮ้ย อืม เอ้ย เกือบกระโดดไปแล้วอ่ะเฮ้ย ไม่นะเราจะโดนหนีบ เฮ้ย ไม่ได้ไปไหน
เราไม่รู้เราขุด
มาดิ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 เออไม่โดนอ่ะฮือวะฮือวะฮือวะ มาเหรอมาเหรอมาเหรอมาเลเซอร์ไปเออ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เรา
โดนเชือก
ไม่โดนแล้วหรอกไม่โดนแล้วหรอก เห็นไหม บอกแล้วไม่ ไม่มีใครเข้าใกล้ถึงเราได้เลย
เฮ้ย
มาดิมาดิ
เราไม่รู้มันมันกดเองมันมันกดเองเราจีน
เป็นไงแต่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 ติดติดติด
ไม่มันกดเอง ใช่เรารู้แต่มันกดเองเรายังไม่ได้กดเลยเรากดแค่นิดนึงเอง
ไม่กดแล้วมันจะขยับไปเรื่อยๆเลยตืด เฮ้ยอันนี้อันนี้ขุดอันนี้ขุดเรารู้อันนี้เราเล่นเป็น เราต้องหา งา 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 เมียวเมียวเมา เฮ้ยไปพร้อมกันไหมไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
ไม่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 เขาไม่ให้ไปพร้อมกัน
ไม่เราจะไปพร้อมกันไง เราจะไปพร้อมบนโซนเนี่ย
no
แล้วก็จะไปพร้อม
เอ้ยไปไป
แบบว่าเราเจอ เราอยู่ริมเนี่ยแหละเอออยู่ริมริมไว้อยู่ริมริมไว้ เอา เฮ้ย สุดแล้วเนี่ยเราอยู่ตรงสุดแล้วเนี่ย ใครมันจะไปหาเจอวะ ขุดก็ยากเอ้าหวัดดี <laughs> ตรงนี้ปะตรงนี้แน่เลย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 
เอ้าจีจี้
ไหนอะเอมเมอรอนไม่เห็นมีเลย
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ โอ้โห
อีอะ
ผมเป็นศิลปินแล้วนะตอนนี้
โอ้เลเซอร์ อันนี้เราต้องหลบเอง
หาเลเซอร์
เดี๋ยวจบอีกสองด่านนี่อันนี้เสร็จแล้วก็อีกอันนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นแบบอื่นกัน
โอเคแล้วก็เบอร์เก้า
โอ้เอ้ย
อยู่ใน
เราต้องหลบเลเซอร์เราจำได้เราเคยเล่นอยู่ว่าเป็นชะตากรรมอันเลวร้ายที่เราเคยเล่นไป
ร้อนทีนึง
หลบทางนี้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 
อะไร
จีจี้ตายอ้าวไม่ตาย
ศิลปะมีงาน
ตอนนี้กระโดดเอออ้าวไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ๋อ อ๋อเอ้ยชิบฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อืม
งานกลุ่มศิลปะ
ฝั่งนี้เออ
เลยก่อน
อ่ะฮือรอด
ทางวันด้วยที่เจอเลเซอร์จ่อหลังแล้ว
เออ ไอแถบขาวนี่เราไม่รอดตลอดเลยแถบขาวอะ
เบอร์สิบเบอร์หกเบอร์ห้ามีโอกาสเป็นสูงสุดเพราะว่าอยู่กับเบอร์เก้า โอเคอย่าโมเยอะ
ฮือ ฮืออะไรฮะฮือ
วันทูที โอเคค่ะ
คลิกซี่คลิกซี่คาปูชิโน่ เอเพรสโซ่ คาราพิคา ตื้อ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  ไหนตาหนึ่งไหนตาหนึ่ง
โอ้ย
อีโม จีจี้จีจี้ไม่ได้ไปใช่ไหมเพราะจีจี้อยู่คนละห้องกับโอโซนอะ ให้เราเจออะไรไม่รู้อะกดได้ด้วย
ปักเป้ปู
โอเค โอเค
โอ้แล้วนี่คืออะไร
เอ๊ะ อาเป๊
อันนี้อะไรอะ สองคนที่ ท็อปที่สามารถฆ่าคนได้มากที่สุด
อิน อินไง อินตายไง
อ่า
มาอินมานี่ เฮ้ยโอเคฆ่าเจ๊ตายเหรอ
เอา
เอาฆ่าอินก่อนเลยคนแรกฆ่า
อย่าเข้ามา
ได้
โอ้ มันก็ตายเดี๋ยวเสียเปรียบ
เอาอี
นี่เอาไปกินเอาระเบิดไปกิน
จีจี้ลุมจีจี้เออลุม
ลุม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 จีจี้ลุมจีจี้เออ
ฆ่าเบสเอาตาย
ตอนนี้เราฆ่าได้กี่คนแล้วเนี่ยอยากรู้มากเลย ฆ่าโอกิเอาโอกิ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 เออ โอกิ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 อะไร
จีจี้ฆ่าเบส
อ้าวตายคู่ตลอดเลยเว้ย
เฮ้ย
ฆ่าเบสเหรอเออโอเค
เออ ทำไรอะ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 เออ ตายแก
เฮ้ยแล้วมาตีเราทำไมเนี่ย
เออเออเออชนะเอ๊
เราไปแล้วเราไปทำงาน
เออจีจี้ จีจี้
เราเหยียบไปดูกลุ่มเดี๋ยวเราเชิญไปพาไปกลุ่ม
ก็จบเลยนะครับกับ สุดป่วนจริงๆคือถ่ายไปเป็นครึ่งชั่วโมงแต่ต้องตัดออก